สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะอรุณสวัสดิ์ในตอนเช้าครับบ้านผมตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงนิดๆนะครับแต่บรรยากาศขมุกขมัวครึ้มเหลือเกินนะไม่ใช่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรอกครับแต่กลุ่มเมฆมันไปบังพระอาทิตย์อยู่เลยไม่โผล่แสงเข้ามาให้ได้เห็นเลยแต่ก็สิบแปดองศาในตอนนี้โอ้โหเย็นสบายหายใจได้เต็มปอดเหลือเกินนะครับในเช้าวันหยุดแบบนี้กันเนาะ เพื่อนๆครับวันนี้ผมจะนำเรื่องราวเรื่องหนึ่งเนี่ยมาชวนคุยชวนเถียงกันเล่นๆไม่ได้เถียงแบบดราม่านะเถียงแบบขำๆฮาๆกันดีกว่าครับเราได้เห็น Alpha Tauri นะครับเปลี่ยนแปลงชื่อใหม่ rebrand ใหม่ในปีนี้ต้นสังกัดของยูกิซูโนดะต้นสังกัดของ Daniel Ricciardo เนี่ย ก็คือชื่อใหม่โลโก้ใหม่เพื่อนคงจะได้เห็นได้ทราบกันไปแล้วใช่ไหมครับจะเป็นสีออกฟ้าน้ำเงินหน่อยแล้วก็เป็นรูปกระทิงนะฮะแล้วก็ ชื่อใหม่ก็คือ Visa Cash App อาร์ บี F1 Team โอ้ผมท่องมาสิบกว่ารอบนะฮะจำผิดจำถูกอยู่เนี่ยนะครับ <laughs> แล้วก็ชื่อย่อชื่อย่อเนี่ยผมว่าผมจะจำผิดอีกหรือเปล่าเนี่ยชื่อย่อก็คือ V C A R B V C A R B ห้าคำนะครับ R ห้าตัวอักษรโอ้โห ถ้าสมมติว่าเราคิดขำๆนะว่าตอนผู้บรรยายนะครับเขาบรรยายกันเนี่ยเขาจะแบบว่าพากย์เสียงเป็นเป็นอะไรดีให้เพื่อนๆครับ อืมแบบว่าเป็น วีซ่าเหรอถ้าบอกว่าเป็นวีซ่าแล้วเอ้า ไอ้ Cat App ไม่น้อยใจนะฮะ อาร์ บี อย่างเงี้ยหรือจะเอายังไง เอาเป็น อาร์ บี สองเหรอ <laughs> หรือจะเป็นอย่างนี้ V Craft ก็คือเอาชื่อย่อเนี่ยมาอ่านนั่นแหละมันจะอ่านออกเสียงยังไงก็ไม่รู้นะฮะคือเอาทับศัพท์ตามตัวไปเลย ก็คือในเมื่อมันเป็น V C A R B เนี่ย อ่านว่า V Craft ไหม V Craft V Craft เออนะครับเอาเพื่อนๆมี ไอเดียยังไงบ้างนะครับในการที่จะเรียกชื่อทีมนี้ รู้สึกเหมือนว่าที่ผมเข้าไปดูนะครับใน กระทู้หลายๆแห่งเนี่ยนะครับในเว็บใหญ่ๆเขาเนี่ยบอกว่า เวลาแชร์ข้อมูลมาเนี่ยโอ้โห หลายๆคนบอกไม่ค่อยดุดันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ว่ะอะไรเงี้ยไม่ค่อยแจ๋วไม่ค่อยไม่ค่อยโดนใจนะกับชื่อตรงเนี้ยทั้งชื่อทั้งโลโก้อะ มันดูไม่ค่อยเข้มไม่ค่อยขลังเลยว่าอย่างนั้นนะฮะก็คือเล่นสีมาแบบเนี้ยเออนะครับเล่นสีเป็นสีจอกเป็นสีฟ้านั่นแหละใช่ไหมฮะเออออกเป็นสีฟ้าก็ได้เนาะเป็นฟ้าฟ้าในแนวนั้นแหละ มันออกมาเหมือน ไม่ค่อยดูแบบว่าแข็งแกร่งสักเท่าไหร่เลยนะอะไรอย่างนี้ไงใช่ไหมฮะ แล้วก็ชื่อเนี่ยแบบว่ามันไม่เหมาะสมกับการจะเป็นชื่อทีมแข่งกีฬาแนวแนวนี้กีฬาจะต้องใช้ความเร็วสูงใช้อะไรที่แบบว่าต่อสู้กันอย่างเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่มันเหมือนประมาณว่าอิงธุรกิจจ๋าเกินไปเอาใจสปอนเซอร์แบบหนักมากอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ก่อนหน้านี้มีชื่ออะไรนะที่หลุดออกมาเนี่ย Red Bull อะไรสักอย่างหนึ่งอ่าไม่ใช่ Red Bull แบบ ผมไม่มั่นใจนะครับแต่แต่ผมว่ามันน่าจะแจ่มกว่านี้อยู่เหมือนกันนะ Red Bull อะไรสักอย่างเนี่ยผมผมผมลืมนะครับถ้าให้นึกสดๆตอนนี้ผมไม่อยากจะกลับไปอ่านใหม่แล้วเพราะผมอ่านใหม่มาสี่ห้ารอบเพราะผมท่องไอ้เจ้าอักษรย่อเนี่ยผิดผมเลยต้องได้อ่านใหม่หมด <laughs> เอานะครับก็ มันมาแบบนี้ก็นั่นแหละฮะคือโดนโดน ให้ผมมองดูเนี่ยผมว่า เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบจะเยอะกว่าด้านบวกครับทุกคนเท่าที่เห็นนะ หลายๆคนโดยเฉพาะแฟนๆพันธุ์แท้ของทีมนี้แฟนๆของยูกิของแดเนียลริกเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยปลื้มกับกับชื่อนี้นะฮะ มันจะอิงอะไรแบบธุรกิจจ๋าไปขนาดนั้นนะครับเออมันน่าจะมีอะไรที่หน่อยคืออาจจะผิดหวังกับโลโก้มาแล้วอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ยังยังมารู้สึกว่าพิศวงงงงวยกับชื่อ อ่าตรงนี้อีกนะครับที่มันจะเรียกว่ายังไงดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ อ่ะถ้าบางคนอาจจะไม่คิดมากกันแล้วแต่ละเจ้าสีไหนก็ตามนะฮะจะเอาชื่อไหนก็แล้วแต่ผมไม่ได้ตรงนั้นผมว่าผมดูที่ผลงานดูที่นักแข่งอย่างเดียวเออถ้าคิดได้แบบนั้นก็คงจะไม่ต้องมาเดือดเนื้อร้อนใจอะไรนะครับก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านกันไปแต่มันไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนแค่โลโก้เปลี่ยนแค่ชื่อแค่สีแค่อะไรนะฮะเพราะว่าดูเหมือนกลยุทธ์ของพวกเขาเนี่ย เขาจะต้องการให้มันใกล้ชิดแนบแน่นกันให้มากขึ้นระหว่างพวกเขากับทีมแม่อย่าง Red Bull Racing ครับ อ่านะครับอาจจะมีการ สนับสนุนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่มากขึ้นนะครับการทำงานการอะไร แม้ว่ามันจะมีกฎกติกาอยู่นะฮะไม่ใช่ว่าจะไปสนับสนุนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนฮะมันมีกฎกติกาอยู่ห้ามเรื่องการถ่ายทอดตรงนั้นตรงนี้ให้กันไปอะไรอย่างเงี้ยมันมันอาจจะเรียกว่าไม่เหมือนกับ MotoGP ในส่วนนี้เนาะแต่นะครับทางทีมก็ก็เข้าใจนะฮะเข้าใจว่า มันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างส่งผ่านอะไรไปให้กันได้บ้างใช่ไหมแต่คอนเซปต์ก็คือนี่แหละฮะเป็นการยกระดับนะครับเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่า Alpha Tauri ในปีที่แล้วเนี่ย ก็มีฤดูกาลที่ผ่านไหม มันก็ไม่น่าจะผ่านนะเพราะว่าถ้าถ้าจะผ่านมันจะต้องผ่าน มันจะต้องมีทีมที่อยู่ข้างหลังเนี่ยสักสามทีม แต่นี่มันกลายเป็นว่าพวกเขายังวิ่งตาม วิลเลียมส์ของอัลบอนของซาเจนอยู่นะฮะ ก็คือปีที่แล้วอัลบอนก็เรียกว่า แบกทั้งทีมไปเลยนะฮะซัดไปเนี่ยแบบไม่สามารถที่จะชนะได้ทั้งในนักแข่งแล้วก็ทั้งในประเภททีม ก็คือวิลเลียมส์จบอันดับที่เจ็ดประเภททีม ในขณะที่อัลฟาเทารี่จบอันดับที่แปดครับ ตามจริงก็ก็เกือบเกือบจ่านะฮะก็ได้ สู้กันมากับอัลฟาโรมิโอของบอตัสของโจกวนยูครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วก็คือดีกว่านะครับในช่วงโค้งสุดท้ายแต่ก็ไม่พอที่จะไปทันวิลเลียมส์ ประเภททีมประเภททีมก็ไม่ทันนะครับ อันดับเจ็ดอันดับแปดประเภทนักแข่งก็ไม่ทันครับยูกิซูโนดานั้นอยู่ในอันดับที่สิบสี่ ในขณะที่อเล็กซานเดอร์อัลบอนนั้นอยู่อันดับที่สิบสาม เนี่ยนะถึงได้บอกว่าเป็นเป็นผลงานที่จะต้องใช้คำว่าสอบผ่านไหมอาจจะไม่ผ่านในมุมนี้ เพราะว่าปีที่แล้วจะสังเกตเห็นนะว่ามันก็จะมีข่าวออกมาบอกนะฮะว่าทางสปอนเซอร์ทางอะไรก็ไม่ปลื้มไม่อะไรเท่าไหร่ใช่ไหมฮะกับผลงานในตรงนี้มันควรที่จะอะไรหรือแม้กระทั่งไม่ใช่สปอนเซอร์หรอกนะฮะเออด็อกเตอร์เองนะครับด็อกเตอร์แฮลมุตมาโครเนี่ยก็รู้สึกว่าเออนะฮะมันทำไมต้องแบบนี้ด้วยว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะต้องเปลี่ยนก็ข่าวการ rebrand มันก็มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะสุดท้ายก็เปลี่ยนกันไปเนี่ย จะมาดูที่ฮะว่าเป็นยังไง เปลี่ยนกันไปแล้วนี่น่าจะโอเคขึ้นไหม เออนะฮะ แม้ว่าชื่อจะอาจจะขัดใจคนนั้นคนนี้ไปบ้างแม้ว่าโลโก้อาจจะไม่ถูกตาถูกใจคนนั้นคนนี้ไปบ้างเนี่ยแต่ เรื่องของหลักการทำงานเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเหมือนมันจะจะเปลี่ยนแปลงไปนะฮะก็นี่แหละมันเป็นเป็นเป็นโจทย์โจทย์ใหญ่โจทย์หลักของเขานะครับก็คือต้องการที่จะยกระดับในเมื่อทีม แม่นะครับก็คือ Red Bull Racing เนี่ยเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดใน F1 ยุคนี้แล้วอ่านะฮะทีมลูกอย่างพวกเขาเนี่ยเอ๊ะทำไมมันมันไปไกลกันเหลือเกินอย่างเงี้ยมันมันจะมีวิธีการยังไงนี่แหละฮะนี่คือวิธีการที่พวกเขาเลือกนะครับที่จะเอามาเรียกว่าดำเนินการตามแผนในปีนี้มาคอยดูฮะว่า เป็นยังไงนะครับยูกิจะแก้มือได้ไหมหรือแม้กระทั่งแดเนียลริกที่เข้ามา ในระหว่างฤดูกาลก็ถือว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยแจ๋วเท่าไหร่ในตอนแรกเพราะว่าประสบอุบัติเหตุนะครับเจออาการบาดเจ็บรบกวนเล่นงานเนี่ยฮะก็เรียกว่าต้องพักยาวกันไปหลายสนามแต่ในฤดูกาลนี้มาแบบเต็มๆตัวเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจดีเหมือนกันนะครับพร้อมกับแนวทางการทำทีมใหม่จะเป็นยังไงอ่ะนะครับมาทิ้งท้ายว่าควรจะเรียกทีมนี้ว่ายังไงถ้าคุณเป็นผู้บรรยายถ้าเป็นถ้าคุณเป็นคนพากย์ครับ อ่า Visa Cash App อาร์ บี เนี่ย อาร์ บี นะจะเรียกว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะ V C A R B เออเกือบเกือบพลาดแล้วนะครับ V C R A B นะครับจะเรียกยังไงถ้าสมมติคุณเป็นผู้บรรยาย V ครับ V ครับไหมหรือว่าอะไรยังไงลองว่ากันมาครับ